อาจารย์วิษณุพงษ์เห็นอะไรฮะ
เห็นอะไรไหมข้างบน
นะดู
นู่นตรงงามอ่ะ
ไหน
เลขยังน่ะ สามบ่
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเป็นแม่ตะเคียนยักษ์แม่ตะเคียนใหญ่อยู่ที่ดงแม่เพจนะครับท่านผู้ชม ด้านล่างก็กำลัง
เมื่อกี้มันเห็นสามข้างบน รูปนี้ต้องมีสามแน่นอน มาดูเด้อ ก็
แม่นบ่
มาหาย่าเลยนะปู่เด้อ แม่ย่า ตะเคียนเงินตะเคียนทอง
แม่ย่าตะเคียนเงินตะเคียนทองนะครับต้นใหญ่มากท่านผู้ชม
เห็นไหม
โอ้ เจ้าแม่อะไรนะครับ
นะเนี่ยส่องได้เลยหนึ่งมาแล้ว
ไหนข้างไหนครับ รอตัวที่สามนะคันนี้นะครับ
พี่หอนตะเวนจ้ะ
มันหยังหมาป่าบ่
จ้ะ
โอ้
หมาจิ้งจอก
หอนถูกเวลาแท้
ส่งสัญญาณ
ส่งสัญญาณว่าเข้า
ตามปกติบ่หอนตะเวนปานนี้เด้อค่ะจะประมาณทุ่มหนึ่ง
ท่านต้อนรับไปเป็นปู่เลยขึ้นไปองค์สีขาว
อยู่นี่สามองค์ค่ะ อยู่นี่มีสามองค์สีขาวสีเขียวแล้วก็สีทอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวส์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในดงแม่เพจเลยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจุดไหนของดงแม่เพจก็ไม่รู้ อยู่ในป่าลึกเลย ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น โขดหินที่ ถ้าช่วงหน้าฝนก็น่าจะเป็นน้ำตก นะครับ นั่นคนที่พาผมมา ชุดสีขาวนะครับอาจารย์วิษณุพงศ์ พามา ตรงจุดนี้จะมีต้น แม่ตะเคียนยักษ์ใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ อาจารย์สามารถฝ่ามือพระการนะครับ
เดินมาตรงนี้ให้ดูอะไร ข้างบน
ดู เดี๋ยวเรา ไปดู อาจารย์วิษณุพงษ์เห็นอะไรฮะ
เห็นอะไรไหมข้างบน
นะดู
นู่นตรงงามอ่ะ
ไหน
เลขยังน่ะ สามบ่เลยขึ้นไปนู่น นี่ตรงงามเนี่ย ก่อนจะถึงงาม
งามใหญ่นี่บ่
งามใหญ่พูน เลขสามมันว่าชัดโต้เลย เห็นปะ
บ่ครับ
เนี่ย เป็นเหมือนพญานาคเลยเห็นปะ แล้วเป็นเลขสามอย่างเงี้ย ก้อนที่หอนงามเห็นปะ
ตาผมไม่ถึง
โอ้ส่องกล้องดู ถ่ายรูป ถ่ายรูป จริงๆนะเห็นว่าชัดขึ้นกว่าเขาน่ะ เห็นในตาเนื้อนะไม่เห็นจริง
จับอันนี้ลง
นั่นน่ะเห็นเนาะ
ไหน
เนี่ย เป็นเลื้อยขึ้นไปข้างบน เป็นเห็นเป็นพญานาคเห็นบ่ เห็นสามบ่ชัดก็หวานคนนะ
<laughs> บ่เห็นเลย
เนี่ยรูปนี้ยิ่งชัดเนี่ย เห็นไหม
ไหน เดี๋ยวจะลื่นตกลงข้างล่างนะเนี่ยข้างล่างมันชันมากเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้น่ะถ้าผมลื่นลงไปนี่กิ้งไป
เนี่ย ดูมือดูมือ ดูมือนั่นเห็นไหมเห็นเลขสามไหมอุ่นข้างบนน่ะ
นะ เลยมืออาจารย์อยู่ตรงไหนนั่น
เนี่ย ตรงงามเห็นงามเนี่ยบ่
เดี๋ยวผมจะซูมไป
เดี๋ยวซูมซูมซูม
นี่ซูมแล้วนะเนี่ยซูมเข้านั่นละ
นี่ ตรงนี้
ตรง เส้นไหน
นี่ขาวๆนี่ไปดูข้างบน
เถาไปข้างบนนั่นเหรอ
มันไม่เถามันอยู่บนต้นไม้ จะเห็นเป็นเหมือนเศียรพญานาค แล้วเป็นเลขสามนี่ยิ่งชัดอุ้ยชัดกว่าเก่าอีก
ไหนอ่ะ
เห็นบ่
นาคนน่ะอันเพิ่น
ผมไม่เห็นหรอกครับ <laughs> นี่เอาไปดูข้างล่างดีกว่า
นี่เดี๋ยวให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนี่
เดี๋ยวจะไปดูธูป
ก๊อกก๊อกดูนี่ ก๊อกก๊อกดูนี่ดูนี่ นี่มาดูจะขยายให้ดูว่าอยู่ตรงไหน
ไหน
เดี๋ยวนะ
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเป็นแม่ตะเคียนยักษ์แม่ตะเคียนใหญ่อยู่ที่ดงแม่เพจนะครับท่านผู้ชม ด้านล่างก็กำลัง จุด
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดองค์ใหญ่แบบองค์ละเป็นล้าน
นะครับ จุดธูปกันอยู่เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับ นี่ทางลงผมทางนี้
ปูเพิ่นนั่นเพิ่นมาตั้งเพิ่นว่าเพิ่น
ระวังไฟไหม้ป่าเด้อนี่ นี่ ใครจุดตรงนี้นะ
ดับเลยครับ
เทียนตรงนี้ใครจุด
ดับเลยดับเลย
เอาอีก
เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก่อนค่อยดับ ตอนนี้ยังจับไม่ได้
ดูนะ ธูปนี้จะมีเลขสามจะให้สามข้างบนตัว จุด
นี่
เยอะๆ
จุดเราบอกครับธ
จุดแล้วนี่
จุดแล้วจ้ะแต่
ูปสั่น
จุดบ่หันมัน
ว่ามัน
จุดแล้วมานี่ก่อน
มันบ่ไหม
เดี๋ยว
บ่ใหม่เลยจ้ะแม่จุดบ่ดี
อ๋อ ของแท้ นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวดับเทียนก่อน
แม่มันหนูนะ
หาอะไรจะอันทำบุญวัดเฮ็ดวัด
นะดับแล้ว ดับสนิทนะอย่าติดขึ้นมานะไฟไหม้ป่าแล้วโดน จับ
การเพิ่นมาทวงว่าแก่พ่อก็เลยได้เอาพญานาคมาตั้งที่นี่
อันใดก่อนครับ
ผู้ที่มาอัน
เพิ่นผิดวาจา3 ปี
เพิ่นผิดว่าจ๋า3 ปีผู้ที่มาอัน
ตั้งพญานาคอะไรจ้ะ
ว่าตั้งพญานาคแต่หม่องนี้สิขึ้นหาพระใหญ่ไปเฮ็ดหน้าตักปกเทิงหลวง
โอ้
เพิ่นสิตั้งองค์ละเป็นล้าน
ปู่องค์ใหญ่ บัดที่นี่เพิ่
อืม
พญานาคองค์หนึ่งองค์เป็นล้าน
นมาขออันงานเงินล้านเพิ่นได้เพิ่นให้เก้างานงานละ 3 4 5 ล้าน
ครับ ครับ ครับ
กำไรมัน
อืม
เพิ่นบ่มาตามสัญญา3 ปีแล้วเพิ่นถ่า
ครับ
เสียสัจจะ
ครับ
จ้ะ
ใช่ไหม
อืม
สัจจะ จ้ะ
จุดธูปให้เนี่ยหมดไป
บ้านก็เลย กัดแก้วใส่เลย
อืม
จุด
อันให้เพิ่นเลย
ให้ 16 ดอกเลย
ครับ
จ้ะ
16 ดอก
ก็เลยสร้างพญานาค
จ้ะ
ขึ้นมา
พ่อป่ะจ้ะ
ชื่อเพิ่น
ฮะ
บูชาเพิ่นมาจากกาฬสินธุ์
ให้หนูจุด 16 บ่
โอ้ที่พญานาคที่ทางเขา
บอให้เพิ่นมา
อันแม่เอามาอีกนะแม่
ที่เขาขึ้นมาบางหัน
เขาแม่หาอาจารย์เลย
จุดแล้วบอกอาจารย์
แม่อาจารย์เป็นจุด16ดอก มันจะขอหวยให้
จุดธูปแล้ว
บอกหนูเลยเด้อ
นี่อยู่มือข่อยเนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้มันให้สามข้างบน
อ๋อ
ธูปนี้ต้องมีสามแน่นอน มาดูเด้อก็ถ่ายได้เลยเนี่ยถ่ายที่มือเราเนี่ย
แม่นบ่ ครับเดี๋ยวผมมาส่องทางนี้จะได้เห็นอาจารย์ไง
อืม
จะได้เห็นมุมขึ้นไปน้ำตกสวยๆนี่ไงครับ
อืม นี่ครับกำลังจุดธูปอยู่
อยู่ตรงโคนแม่ตะเคียนเลยนะครับแม่
ครับนี่
เป็นช่วงน้ำตกจะสวยมากค่ะ
ตะเคียนยักษ์ น้ำตกนี่เรียกน้ำตกอะไรครับนี่มีชื่อไหม
ต้นตะเคียนนี้
น้ำตกหินฝนฟ้าค่ะ
ก็ประมาณ
หินฝนฟ้า
ค่ะข้างล่างจะสวยมากเลย
โอ้ชื่อเพราะ โอ้ข้างล่างก็มีน้ำตกอีกเหรอครับ
มีค่ะมี
โอ้
ข้างล่างจะสวยแต่ช่วงนี้ถ้าลงถ้ำได้น่ะจะเป็นน้ำแบบหยด
อืม
เย็นมาก
ถ้ำใหญ่
ครับ
เห็นไหม
เป็นถ้ำใหญ่เลยใช่ไหมครับ น้ำตกข้างล่างนี่ใหญ่กว่านี้ไหมครับ
ถ้ำนี้
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่านี้
ถ้ำนี้ไม่มีค้างคาวไม่มีไม่มี
น้ำตกหินฝนฟ้าเหมือนกันใช่ไหม
จ้ะ
ชื่อโอ้ครับ
แน่นอนสาธุสาธุเด้อปู่วันนี้มา หาย่าเลยนะปู่เด้อ
นี่
แต่
แม่ย่า
ไปข้างล่าง
ตะเคียนเงินตะเคียนทอง
แม่ย่าตะเคียนเงินตะเคียนทองนะครับต้นใหญ่มากท่านผู้ชม
เอ้ยแต่นี่เพิ่นคือว่าไม่ใช่
เจ้าแม่ลำเพยลำไพแล้วก็ลำ
เอ อเห็นไหม
โอ้
แม่นำ
เจ้าแม่อะไรนะครับ
เ
เจ้าแม่ลำไพลำเพยแล้วก็ลำพัน
แม่ลำไพ
ลำไพลำเพยลำพัน
แม่
ลำพึงค่ะ
ค่ะ
ลำพึง
ลำอะไรมะ
สามพี่น้องค่ะ
ครับ
ลำพึง แล้วลำอะไรอีก
ค่ะ
ลำเพยลำพึงลำไพ
ลำไพ
ลำเพยลำพึงลำไพ
พี่ใหญ่ชื่อลำไพพี่ใหญ่ชื่อลำไพ
จ้ะ
ลำไพ
จ้า
แล้วต่อมา
ลำ
ลำพึง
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 ลำเพ ย
ลำเพย
แล้วก็ลำเพย
จ้า
ครับอันนี้คือลำอะไร
ไหน
เดี๋ยวต้นเนี้ย
<laughs> ไม่รู้
โอ้อันนี้ยังไม่ได้ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมที่พูดถึงว่า
จ้า
สามพี่น้องอ่ะ
ก็
ก็ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ ต้นกลางน่ะ ลำไพ
ครับ
แต่คนเล็ก อยู่ข้างล่างสุดหนูก็ไม่เคยเห็น
อืม
ลำพึงไม่เคย
เหมือนกันลำพึง
อืม
เห็นยังไม่เห็น
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
แต่ต้นนั้นไม่รู้ค่ะ
อัน นี้มันหยังเนาะ
อืมครับ
กำทรายมากองนี้
ไหนอาจารย์ไว้ไหนทูบอ่ะ
กำทรายมากองนี้เราจะปัก นี่นะมาแล้วหนึ่งคือในจิตจะเป็นเลขรถของอาจารย์สามารถ
อ่ะ อืม
341898
อืมครับ
เนี่ยดูนะ เนี่ยส่องได้เลยหนึ่งมาแล้ว
ไหนทางไหนอาจารย์หัน หน้าดอกมาทางของผมดิ
นี่แหละถูกแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวจะหัน
มันมืด
หันตัวเลขมาทางผม
ทางหาไฟ นี่ไฟใหม่ไฟใหม่ โอเค บุญกุศลนำพาหนึ่งมาแล้วหนึ่งมาแล้วระวังธูป
โอ้ยลูก ไหน ผมยังไม่เห็นเลย
นะเห็นไหม ส่องใกล้ๆ
หนึ่งมาแล้วครับ
3 4 1
รถผมก็มี 1520
เราเนี่ยอยู่ในนี้
ที่มาด้วยกันเนี่ยครับ
อยู่ในนี้แหละ
นี่นะครับรอลุ้นนะครับท่านผู้ชม
แม่จ๋าแต่เพื่อนได้เห็นข้างบนจริงๆ ไม่เลยเป็นพญานาคแบบนี้เลย สีขาว
อยู่ข้างบนใช่ไหมที่อาจารย์เห็นเป็นเลข3อ่ะครับ รอลุ้นนะครับท่านผู้ชม
ซูม ก๊อกซูมเลยหนึ่งมาแล้ว
จานเห็นในตัวนะ
ดูหินอะไรครับดูหินอะไร
ดูหินนี้เห็นไหม รากตะเคียนเขา พันไว้เลยรากไปถึงโน่น พันกว่าปีนะครับไม่ธรรมดา
พันกว่าปีนะครับ
ไม่ใช่ 100 ปีนะพันกว่าปีขึ้น
ต้นใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม
ต้น
ยังง่วงเงี่ยงไปฝุ่นเนาะ
คือรากเดี๋ยวเขาจะไปรอบทิศเพื่อนดูแลอยู่ตรงนี้เนาะ
โอ้ครับนู่นลากไป
เกี่ยวกันไปกัน
โอ้อันนี้ก็ลากใช่ไหมนี่
ใช่หมดแล้ว
โอ้นี่ใช่หมดเลยนะครับนี่
ไม่ธรรมดานี่เราข้ามเพื่อนเนี่ยรากเพื่อน
โอ้ผมตกใจผมหันมานึกว่างูขดอยู่ตรงนี้นี่ นี่อาจารย์ดูเนี่ยเหมือน งูขดอยู่ใต้รากไม้เลย
ไม่เป็นไรอย่าทัก
เวลาน้ำตกหนูก็จะเดินลงมาดูน้ำตกแล้วหนูก็เดินกลับ
สาธุ เบอร์อันนี้เจ้าของพื้นที่ใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> เซียนที่อยู่พื้นที่ถ้ามาบริเวณนี้คือไม่หลงใช่ไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อครับถ้าอย่างผมมาเนี่ยหลงแน่นอนเนาะ หลง
ไม่หลงขึ้นไปตรงนั้นก็เป็นป่าอ้อยแล้ว
ไร่อ้อย
โอ้เหรอ
มันมีแค่นี้เอง
ถ้าไปทางนี้ล่ะ
ก็
ป่ายางค่ะ
ตัว
ปลายาง
โอ้
ที่สองมาแล้ว
ตัวที่สองมาแล้ว
ไปถ่ายตรงโน้น
ไหนเลขอะไร
ไปถ่ายตรงนู้นไปถ่ายใกล้ๆ
ยังไม่เห็น
ครับ
เพราะว่าธูปไม่ชัดเท่าไหร่
มามาก
นี่นะครับผมจะดูเดี๋ยวอันนี้จะไหม้เสื้อผม
อันนี้
นี่นะครับธูปจุดแล้ว
น่าจะเป็น6นะ
ขอแม่ตะเคียนแล้วนะครับ
น่าจะเป็นเลข6นะ
อีก 3 ตัวเราจะไปรวมกับ
ตัวที่สอง หนึ่งแล้วก็งองออยู่
1 6มาแล้วครับ6มา
น่าจะเป็น6นะครับท่านผู้ชม
ใช่1516ยังไงก็มา
ขอให้ศักดิ์สิทธิ์นะแม่นะ
เห็นไหม
ขอให้
เพื่อนให้มาขนาดนี้เพื่อนให้แน่นอน
โชคดี
มา
มาขนาดนี้เนาะ
วันที่แล้วถูกเยอะไหม
ไม่ถูกค่ะ
ไม่กลับ
ไม่กลับ ซื้อหวยไม่กลับตับแตก เดี๋ยวหลังเขาบอกเราว่าไง
ถูกต้อง ซื้อเยอะนะ
169ก็
แม่ลำไพนะครับ
169
มันใช่มันก็อยู่
ฮะ แกคงว่าน้องปอของที่หาเสียง สีตั้มปาร์ตี้อย่างช่วง
ไหนฮะ ไม่น่าจะใช่นะของน้าถ่ายไปก่อน
บอกแกได้ดีแบบนี้
นี่นะครับดูนะครับ ใกล้แล้วได้1ตัว มาแล้ว2ตัวมาแล้ว16นี่ครับต้นตะเคียนใหญ่ต้นตะเคียนใหญ่ ต้นตะเคียนพันปีนะครับ
นี่นะครับ 16ครับ รอตัวที่3นะคันนี้นะครับ
นี่ครับ
พี่หอนตะเวนค่ะ
มาจอก
มันอย่างหมาป่าบ่
หมาจอกจ้ะ
จอกจ้ะ
โอ้
หมาจิ้งจอก
เพิ่งส่ง
เยอะมาก
หอนถูกเวลาแท้
สัญญาณแล้ว ส่งสัญญาณแล้วส่งสัญญาณแล้ว
ส่งสัญญาณว่า เข้า
ตามปกติบ่หอนตะเวนปานนี้เด้อค่ะจะประมาณทุ่มหนึ่ง
ท่านต้อนรับ บนเห็นสามอยู่ข้างบนตัวบักใหญ่เลยแต่เป็นพญานาคเลื้อยขึ้นไป เป็นปู่เลื้อยขึ้นไปองค์สีขาว
อยู่นี่3 องค์ค่ะ อยู่นี่มี3 องค์สีขาวสีเขียวแล้วก็สีทอง
ไปเห็นเหมือนจริงๆนั้นไม่ได้มา